ติดตามไอจีตลอดไม่ค่อยได้เจอพี่แขกนะ
เพราะว่าเขาพาหลานไปเที่ยวบ่อยมากช่วงนี้
อืม
คือหลานติดมาก
ติดอยู่พักหนึ่งพักหลังไม่ค่อยได้ติดละ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า แขช่วงนี้ซ้อมวอลเลย์บอลหนัก
แขไปแบบจริงจังเลยเหรอ
จริงจังเลยพี่เป็นนักกีฬาอาชีพอะ
ตำแหน่งอะไรเราเล่นตำแหน่งไหม
บีหลัง ตำแหน่งเดียวกับพีมพิชยา
บีหลังนี่มันคือยังไง
เขาจะมีโค้งออนอุมาใช่ไหมถ้าหันหน้าเขาเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าโค้งหลัก
โค
middle block แล้วก็ opposite ใช่บีหลังก็จะเป็นตัวนั้น
ไอตัวเนี้ยกันยากเหมือนกันนะ
ออกเพราะเวลาลูกมันจะมาใส่ข้างหลังถูกไหม
คือ
ใช่
เวลาตบมามันจะถึงเราพอดี
อ่ะสมมติอันนี้ยืนบล็อกใช่ปะแล้วหนูเป็นตัวตบอยู่ก็ไปแล้วก็ เนี่ย มันก็จะมีความกันยากนิดนึง
เชื่อไหมแค่ไม่ได้ตบนะแค่ดันเมื่อกี้แค่อีกแค่ดันเมื่อกี้
เป็นไง
<laughs>
สน
รู้สึกเลยว่าพลังเยอะ
ไม่แต่พี่นี่อยากรู้ไปเริ่มต้นยังไงรู้อยู่แล้วแหละว่าแขชอบวอลเลย์บอล
หนูว่าเล่นวอลเลย์บอลแต่อยู่บ้านนอกที่เชียงรายคือในทีมโรงเรียนน่ะมันมีรุ่นพี่เล่น
อืม
แล้วหนูอะไปเก็บลูกบอลให้เขา
อืม
แล้วก็ under ตามจนกระทั่งไปอยู่สวีเดน
อืม
แล้วก็มีรุ่นพี่เนี่ยไปเล่นแล้วก็ไป under ไปเคาะไปอะไร basic มันโอเคค่อนข้างโอเคอะไรเงี้ย
คือเราชอบกีฬานี้เป็นทุนเดิม
ชอบ
แต่ว่าไอ้จุดเริ่มต้นที่ว่าเป็นนักกีฬาอาชีพอะแล้วก็ไปอยู่ทีมไหนอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดมาได้ยังไงมันเริ่มได้ยังไง
ที่ไทยเอาจริงๆอ่ะหนูแข่งที่ยุโรปอยู่ละในสายของ
อืม
LGBTQ+ แล้วก็มันจะมีพวกพี่คนไทยที่เขาเป็นนักกีฬาแห่งชาติแบบเล่นแข่งกีฬาแห่งชาติเลยที่
ค่ะ
อืม
เมืองไทย
อืม
ที่ไปอยู่ตรงนู้นแล้วก็ฝึกเราแล้วก็มาเมืองไทยก็ไปเล่นตามกกท.บ้าง
ยุโรป อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน มึงไม่ต้องคิดให้กูคิด
ช่วยไง
เอกมัย
เอกมัยไงเออนั่นแหละใช่
ใต้สะพานเอกมัย
เล่นมานานยังตอนนี้ณตอนนี้
ตอนนี้ก็แข่งมาทั้งหมด4รอบละ
กี่ปีแล้ว ชนะไหม
4แพ้1ชนะ 3 ชนะ 2รู้สึก
โอ้ยเก่งนะ เธอเคยเห็นเขาตบกดไหมอย่างกับออนุมานะ
อยากดูจังหวะเทคตัวกระโดดตบมัน
ฮะ ไม่ได้ไป take ได้ไงมันตึงอากาศมันเย็นไม่เอาเดี๋ยวบาดเจ็บ
นักกีฬา
ไม่คือถ้าให้ take ถีบตั้มแขไม่ติด
โอเค
แต่ถ้าให้ take ตบโชว์เทคนิคแขขอเก็บไว้
อ่ะ
ฟังนะแขนไม่ติดผมติด
ตั้มติดไหม <laughs>
อันนี้ผมติดเลย
ไม่แล้วถ้าคนจะไปตามเชียร์แบบว่าเวลาแข่งไปแข่งเนี่ยเราจะไปดูตารางที่ไหน
เขาดูตารางการแข่งขันที่ไหน
ก็จะมีตารางการแข่งขันก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Instagram ของแขแขจะแจ้งไปครับตลอดว่าแข่งอาทิตย์ไหนอาทิตย์ไหนแข่งที่ไหนหรือไม่ก็จะเป็นเพจของวอลเลย์บอลลีกไทยแลนด์หรือว่าเพจ
อืม
วอลเลย์บอลไทยแลนด์อะไรเงี้ย
อ๋อนี่คือแข่งลีกเลยใช่ป่ะ
ใช่พี่
โหสุดล่ะจริงๆเขาไม่มีเวลาให้ใครหรอกเพราะส่วนใหญ่แล้วเอาเวลาให้หลาน
ให้หลานปกป้อง
ปกป้องนี่รักแขมากนะเอาจริงๆจนพี่หอมน้อยใจ
รัก ก็จะมีโหมดน้อยใจบ้างกับลุงก็จะเป็น feel ที่แบบกับแม่ก็จะแบบอยากซุกซน
อืม
ปกป้องอ่ะอยู่กับพี่หอมจะเป็นพี่หอมใน part version พี่หอมเด็ก เด็กมันคือ copy มันคือ copy paste
คืออยากเล่นกับแม่คือกล้าซน
มันคือ copy paste กล้าสนกล้าแบบ
วีด
กล้าอย่างนี้แต่กับลุงก็จะ
แต่กับแข
เพราะพี่แขกตีเหรอ
ไม่ตีโหตีไม่มีชีวิตรอดทุกวันนี้หรอก
แล้วทำไมปกป้องเขาดูแบบ
ตีแล้วจะมีชีวิตรอดลูกบอลแตกมาแล้ว3ลูก
ไม่ ไม่คือเราจะเป็นคนเลี้ยงที่ด้วยความละมุนเพราะ
บ้าบอ
อืม
ด้วยความตอนเด็กเราจะถูกทำร้ายมาเยอะ
อืม
แล้วเราก็จะรู้ว่า อันไหนที่มันไม่โอเค
ใช้เสียงเอาพูดเอา
อืม
ใช้เสียงเอาก็จะเน้นไปโทนอะ ไหนนี่ อย่างนี้จะเป็น3
แล้วเขาฟังภาษาสวีดิชรู้เรื่องไหม
ฟัง Swedish รู้เรื่องก็ยังฟังอยู่ก็ยังพูดด้วยอยู่แล้วเดี๋ยวตอนโตก็บอกพี่หอมแล้วเดี๋ยวจะต้องมีเรียนภาษา Swedish อาทิตย์ละ1 วัน
แล้วซึ่งคนที่คุณจะเปย์เนี่ยไม่ใช่แฟนนะคุณเปย์หลานเยอะมาก
เปหลานเยอะ
อะไรบ้าง
เอาจริงๆก็เสื้อผ้า
เป็นหลักเสื้อคู่
เสื้อคู่
ต้องแบรนด์เนมไหม
แบรนด์อันนี้ยอมรับเพราะว่าเรามีความรู้สึกแค่แบบว่า บางทีเราใส่อะเราใส่ดีเราก็อยากให้หลานใส่ด้วย
อืม
แต่ว่าเปย์หลานแบบเนี้ยอะแฟนนะแฟนเราจริงๆอะ
เออเราให้เขาบ้างไหม
น้อยใจไหมเรามีเวลาให้เขาไหม
จริงๆไม่ค่อยมีนะพี่ด้วยทำงานอยู่ตรงนี้มากซึ่งเขาก็ต้องเข้าใจ
เราเอาเวลาให้ใครเราเอาเวลาให้ใคร
ก็ให้ปกป้องค่ะซึ่งเขาก็ต้องเข้าใจในส่วนนั้นว่าเราเป็นคนทำงานเยอะ
มีไหมเวลาเราเจอหลานทีหนึ่งเงี้ยเราก็เอาเสื้อผ้าเปลี่ยนแบบถ่ายสต็อกเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วบางวันเราไปอีกที่หนึ่งแล้วเราก็เอารูปหลานลงว่าเราอยู่
กูไม่ได้เลวขนาดนั้นยีตั้ม เจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจอ
อ๋อไม่มีสต็อกไม่มีอะไรไว้
ไม่มีสต็อกไม่มี
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.